เห็นไหมครับว่ามันห่างเนี่ยครับ มอเตอร์ ทองขาวห่างทางปล่อย นะเม็ดทองขาว เม็ดทองขาวยังไม่ติดเลยครับเนี่ยฮะเพราะว่าขาตัวนี้ เดี๋ยว นี่เพราะว่าถ้าขาตัวนี้มันไม่ดัน เห็นไหมฮะ อ่ะ อ่ะ ดึง อ่ะปล่อย อ่าใช้ได้ มาดูข้างนี้ ปล่อย หนังใช้ไม่ได้ ช่วงขายังอยู่อีกเยอะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะปล่อยเออ อันนี้ จะได้